ค่ะริบบิ้นชาลีปลูกแบบนี้ประหยัดพื้นที่เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พามาชมริบบิ้นชาลีนะคะ ที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแนวนอนนะคะ แนวนอนแล้วก็ใช้ระบบสามชั้น เมื่อเรารดน้ำชั้นที่หนึ่งน้ำชั้นที่หนึ่งก็จะไหลลงมาชั้นที่สองชั้นที่สองก็จะจะไหลลงมาชั้นที่สามแบบนี้นะคะ วันนี้พามาชมนี่เลยค่ะปลูกริบบิ้นชาลีแบบนี้นะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ใช้ขวดให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะบ้านใครพื้นที่น้อยนะคะ เราสามารถปลูกวิธีนี้ได้เลยค่ะ แล้วริบบิ้นชาลีนะคะ เลี้ยงดูง่ายนะคะ เลี้ยงดูง่ายค่ะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เขาก็อยู่ได้นะคะ ถ้าน้ำเยอะเขาก็จะไม่ค่อยรอดนะคะ เราต้องดูแลเรื่องน้ำพอประมาณนะคะ น้ำแต่แสงแดดนะคะ แสงแดดนะคะ เขาต้องการแสงแดดโดยตรงเลยนะคะ แสงแดดโดยตรง ถ้าเขาเจอแดดโดยตรงนะคะ ใบเขาก็จะสีสวยออกออกสีม่วงอมชมพูนะคะ ออกสีม่วงอมชมพู อันนี้ไม่ไม่ถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราอยู่ในร่มลำไรนะคะ ร่มลำไรเขาก็เลยมีสีเขียวที่เยอะกว่าสีม่วงนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นที่เราแยกออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ของเขานะคะว่า ต้นแม่ของเขาที่เราแยกออกมาตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะอันนี้คือต้นแม่ของเขานะริบบิ้นชาลีตอนนี้เขายาว ยาวมาคุมกระถางเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ก้นกระถางเราตัดไปไปขยายแล้วนะคะ ก้นกระถางตรงนี้นะคะ เราตัดไปขยายหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก้นเขายาวลงมาเป็นลูกเป็นลูกวงกลมแล้วนะคะ เป็นลูกวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นลูกวงกลมถ้าเรามองอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็จะสวยอันนี้ถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่สีเขาก็เริ่มจืดแล้วนะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ กระถางนี้ก็ริบบิ้นชาลีเหมือนกันนะคะ ริบบิ้นชาลีด่างชมพูนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็แตกฟูนะคะ กระถางนี้ที่เราแยกขยายมานะคะ แยกขยายมาแล้วเราก็ทำที่แขวนเป็นแบบนี้นะคะ เอาเชือกผูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ ใช้ขวดน้ำอัดลมทำเป็นที่แขวนแล้วก็ถักเปียตรงนี้นะคะ ถักเปียเป็นที่แขวนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะริบบิ้นชาลีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังงามเป็นพุ่มนะคะ ถ้าเจอแดดจัดๆนะคะ เขาก็จะสวยงามมากเลยเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะนี่ค่ะเดี๋ยวพามาชมนะคะ ต้นนี้นะคะยังสวยงามอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายก็ต่อเลยเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มแตกแล้วก็ยาวมากแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็เอาริบบิ้นชาลีที่เราปลูกแบบนี้นะคะ แบบแนวนอนในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะและปลูกแบบนี้ก็ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็สวยเก๋เลยค่ะด้วยขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ปลูกไว้แนวนอนก็จะดูเป็นฟูๆสวยๆค่ะและพ่นสีขวดน้ำอัดลมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีขวดดูสะดุดตาและก็สวยเด่นอยู่ในสวนเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ